ยาโบราณยอดฮิตวันนี้เป็นหัวข้อยาขมน้ำเต้าทองที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีผลิตโดยบริษัทคันกี่น้ำเต้าทองมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ การจัดตั้งร้านขายน้ำขมและน้ำหวาน ชื่อว่าน้ำเต้าทองซังโฮโลเลียงเตผู้ก่อตั้งก็คือคุณไขแซ่ถ่ำซึ่งเป็นชาวจีนย้ายถิ่นฐานจากกวางตุ้งมาตั้งรกรากในไทย และเปิดร้านค้าเพิงหมาแหงนขายน้ำสมุนไพรทายาทรุ่นที่สองก็คือ คุณองค์อาจธรรมสุริยะ และคุณจินธรรมสุริยะภรรยา หลังจากนั้นก็มีการสืบทอดกิจการสู่ทายาทรุ่นที่สามก็คือคุณเสถียรธรรมสุริยะ ทายาทรุ่นที่สี่คุณชวนธรรมสุริยะ และปัจจุบันนี้ก็เข้าสู่ทายาทรุ่นที่ห้าแล้วก็คือคุณชัชพลธรรมสุริยะ เครื่องหมายการค้ารูปของน้ำเต้าคู่ ที่มีความหมายที่สื่อถึงหยินและหยางคู่กันยังมีค้างคาวห้าตัวที่อยู่ในเมฆเหนือน้ำเต้า สื่อถึงห้าธาตุแบบจีนได้แก่ ดิน น้ำ ไม้ ไฟ และทอง นอกจากนี้น้ำเต้าทองยังเป็นภาชนะบรรจุยาของคนจีนในยุคโบราณ ส่วนชื่อขันกี่น้ำเต้าทองนั้น มีขึ้นเพื่อเตือนความทรงจำถึงเพื่อนที่ร่วมปลุกปั้น ร้านขายน้ำสมุนไพรจีน ร่วมกันมากับคุณไขนั่นก็คือคุณคั้น ซึ่งหลังจากกิจการกำลังเจริญก้าวหน้าด้วยดี คั้นเลือกที่จะเดินทางกลับเมืองจีน จึงยกกิจการทั้งหมดให้ไขดูแลต่อ ร้านขายน้ำขมและน้ำหวานของน้ำเต้าทอง ปัจจุบันยังคงเปิดให้บริการอยู่ โดยมีสัญลักษณ์ภายในร้านก็คือน้ำเต้าทองคู่ ในอดีตก็จะขายในรูปแบบของสมุนไพรต้มสดและขายเป็นถ้วย ต่อมาก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นแก้วในรูปแบบต่างๆ ตามยุคสมัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆ จนในปัจจุบันพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาในรูปแบบของยาขมน้ำเต้าทองแบบผง ที่สามารถนำกลับไปต้มเองที่บ้านได้ ในยุคต่อมามีการพัฒนาในรูปแบบของชงน้ำไม่ต้องเวลาต้มแล้ว นอกจากนี้ยังมียาขมในรูปแบบของผลิตภัณฑ์พร้อมดื่มในขวดพลาสติก ยังมียาขมน้ำเต้าทองในรูปแบบของเม็ดอีกด้วย ส่วนประกอบที่มีอยู่ในยาขมน้ำเต้าทอง ต้นตำรับเดิมเป็นเครื่องดื่มประจำวันของชาวจีนทางภาคใต้ บริเวณมณฑลกวางตุ้งและกวางสี โดยหมอพื้นบ้านเขาก็จะปรุงเครื่องดื่มชนิดนี้ขึ้นตามทฤษฎีหยินหยางเพื่อใช้ปรับสมดุลธาตุไฟ คุณไขเนี่ยก็ได้นำมาปรับสูตรให้เข้ากับคนไทยเพิ่มมากขึ้น และเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ยาขมน้ำเต้าทอง อันมีส่วนประกอบสำคัญเป็นสมุนไพรจีนหลายชนิดได้แก่ เต็มซิงแซ ทองยิง โพซาหยับ เต้าโคมา กัมซีซาว ของปักพี เกาปิกยิง ซุยตันซาว ส่วนของสรรพคุณก็จะช่วยแก้อาการร้อนใน ไข้ กระษัย กระหายน้ำ และช่วยให้เจริญอาหาร รูปแบบของการโฆษณานั้นในอดีต ก็จะโฆษณาผ่านทางรถหนังขายยา และต่อมาก็มีการโฆษณาทางโทรทัศน์
ยาขมน้ำเต้าทองสังโฮโลเล่งเต ดื่มแก้ร้อนใน ชนิดต้ม ชนิดเม็ด ชนิดชงละลาย ยาขมน้ำเต้าทองสังโฮโลเล่งเตเจีย ชงละลายเรียบในพริบตา ร้อนในใช้ยาขมน้ำเต้าทองสังโฮโลเล่งเต
และนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับยาขมน้ำเต้าทองที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจ อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์สารสกัดฟ้าทลายโจร Extract Plus Oil ของ PlentiPlanti Shana Clean Air Freshener Mix Power Hyaluron Moist Full Collagen Cream จาก FourPgroup ด้วยนะคะ